สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสคริปต์ Vector Hub ในเกม Forsaken นะครับ อ่ะ เรามาดูวิธีการเล่น Killer ควบคู่กับสคริปต์กันนะครับ หลักๆเราก็จะใช้ stamina ไม่จำกัด ล็อกกล้องไปที่ผู้รอดชีวิต กับโปรมองทะลุ แล้วก็ฟังก์ชันวาร์ปไปหาผู้รอดชีวิตใกล้ๆนะครับ ก็เรามาดูgameplay กันสักหน่อยนะครับ คนแรกจะจูไม่เป็นสักเท่าไหร่ เดี๋ยวตัดไปหาคนที่จุกเป็นให้ดูนะครับว่ามันช่วยได้เยอะเลย ส่วนคนที่จุกเป็นก็จะประมาณนี้ครับผม ต่อมาเราก็จะมาดูฟังก์ชัน Auto Block นะครับ จะมี สาม แบบ หนึ่ง บล็อกแบบ Teleport หนี สอง บล็อกแบบใช้คลาสนี้ สาม บล็อกแบบใช้คลาสนี้ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างการบล็อกกันครับ ก็ประมาณนี้ครับ ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันปั่นเครื่องปั่นไฟให้ใช้ควบคู่กับ teleport ไปที่เครื่องปั่นไฟที่ยังไม่เสร็จ วิธีการใช้ทำตามคลิปได้เลยครับ ถ้าขึ้นว่าไม่พบแสดงว่าเครื่องปั่นครบหมดแล้ว ต่อมาก็จะเป็นฟังก์ชันวิ่งเร็ว ฟังก์ชันเก็บลูกกวาด ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันหาไอเทมในเกมที่มันเกิด อันนี้คือไปหาไอเทมที่ใกล้ที่สุด แต่ก็มีกดไปหาไอเทมที่เลือกได้ แล้วแต่เราจะใช้ ต่อมาก็เป็นฟังก์ชันหนีฆาตกร เราสามารถปรับรัศมีวง แล้วแต่เราเลย ประมาณนี้ครับ ต่อมาจะเป็นฟังก์ชันย่อยอย่างฟังก์ชันบิน ฟังก์ชันเดินทะลุ ฟังก์ชันคลิก teleport ฟังก์ชันเก็บกับเซิร์ฟเวอร์ ต่อมาเราจะมาสอนวิธีการเอาสคริปต์กันนะครับ ให้ทำตามในคลิปได้เลย ก็จะมีให้ Copy สคริปต์ด้วยการกดปุ่มสีเขียว และตัว Run Delta เวอร์ชันล่าสุดครับผม สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละครับ ไปละ จุ๊บๆ